รู้ไหมพี่กินอะไรโอ้บองซื้อซะสูรู้ไหมพี่กินอะไร วันพฤหัสจำได้ไหมว่าพี่อะรูดซิปไม่ได้นะอันเนี้ยพี่รูดซิปตัวนี้ไม่ได้นะ พี่ก็เลยแบบปกติพี่กินอันนี้อยู่ แต่พี่อะไม่ได้ขายนะ ไม่ต้องมาซื้อกับปานะปาไม่ได้ขายตัวนี้นะเดี๋ยวปาจะบอก ว่าใครขายนะ อันเนี้ยปาซื้อกับพี่โรส นี่เด้อ พี่อะปกติพี่จะกินวันละซองอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยวันนั้นวันพฤหัสอะพี่ด้วยความที่อยากจะใส่ชุดนี้มากคือแบบ มันงามเหี้ยงสูงบ้างเนี่ย เออมันเล็กมันเยอะแล้วทีเนี้ยก็เลยชงสองซองแม่งเลยติดต่อกันสามวันอุ้ยขี่ออกเบิดใส่เบิดพุ่งสมมติได้โฆษณาแต่ว่ามันดีอีหลีปาซื้อมาร้อยหกสิบเก้าลิงนะ กินได้หนึ่งเดือนคือคุ้มมากปาไม่ได้ขายนะบอกก่อนนะไม่ได้ขาย อันนี้มันเป็นคลอโรฟิลมันช่วยแบบเท่าที่ปาจำได้นะ ที่แบบเห็นผลชัดเจนเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ที่แรกที่ปากินก็คือกินเพราะกินแล้วตื่นเช้ามาปาก็ขี่ออกเสียแบบว่า คือมันออกหมดเลยนะ มันออกเหมือนอดีตอลกนะเด้ไม่ได้ขาย แต่ว่ารู้รู้จักกับคนขายแต่ปาไม่ได้ขายนะ แต่คือปากินแล้วเนี่ย ถ้าใครที่เห็นปาไลฟ์วันพฤหัสอะปาใส่ชุดนี้ไม่ได้เลยนะรูดซิปก็ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ใช่มันเหมือนดีท็อกอะมันมันเป็นคลอโรฟิลอะมันช่วย เห็นเขาบอกมานะว่าหนึ่งคือมันช่วยแบบล้างสารพิษแล้วก็คุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยเขาว่าสินะ แต่ว่าเห็นชัดๆเลยที่แบบเห็นชัดๆครั้งแรกที่กินก็คือว่า ขี่ออกโอ้ยมันล้างออกเบิดเลยนะแบบเหมือนมันตกค้างลำไส้มันออกหมดเลยอันเนี้ย มันกินได้หนึ่งเดือนนะอันเนี้ย หนึ่งเดือนนะร้อย ร้อยหกสิบเก้าลิตรนี่แล้วพี่ซื้อมานี่หนึ่งเดือนถือว่าคุ้มโคตรคุ้มไม่ได้ขาย ถ้าใครอยากรู้ไปไปซื้อกับพี่โรสนะปาไม่ได้ขาย มาบอกต่ออีหลีถ้าเกิดว่าใครเห็นปลาไลฟ์อาทิตย์ที่แล้วปลาใส่ชุดนี้ไม่ได้นะบอกเลย วันนี้สนใจได้เร็วจีดสำนักแห้งสำนักแห้ง ไปต่อไปเฮ้า พอเสร็จแล้ว บาร์ก็มีนะลูกลูกค้าส่งข้อความมาเดี๋ยวเอาบาร์เอาไว้ทีหลังก็ได้เพราะว่า